ถ้าตัวนี้แห้งนะ ครับน้ำแห้งปุ๊บนะแล้วตัดนี่ก็ใช้ได้นะครับ เอาแล้วเคตัดใช้ได้แล้วแห้งเรียบร้อยใช้ได้แล้วนะครับใช้ได้แล้วนะครับสำหรับลูกค้านี่เข้ามาซ่อมสองใบนะครับ สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปซ่อมหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สท่านมีปัญหาหม้อหุงข้าวขนาดสิบลิตรนะครับเดี๋ยวนี้ราคาก็ ห้าพัน กว่านะครับถ้าเกิดมีอาการดังกล่าวนี้นะครับอย่างเช่น spark ไม่ติดถึงติดแล้วไฟล่อใช้ไม่ได้คือไฟอุ่นนะครับแล้วก็ไฟลุกตรง ตรงวาล์วนะครับแล้วก็ แก๊สออกมาไม่แรง หรือแรงออกมาปรากฏว่า เปลวสีส้มทำให้ภาชนะดำนะครับแล้วก็ สุก ยังไม่ทันสุกเลยแล้วก็ตัด นะครับหรือหุงข้าวแล้วไหม้เลยนะครับก็มีปัญหาโทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับอย่างที่คลิปตัวอย่างนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่เราซ่อมไว้นะครับเราก็ซ่อมให้ทุกอาการนะครับก็สนใจก็โทรเข้ามาตามเบอร์ข้างล่างนะทาง Facebook ทาง YouTube ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับก็โทรเข้ามาก่อนนะครับสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับก็ส่งเข้ามาได้นะครับส่งทางขนส่งเราซ่อมเสร็จแล้วเราจะส่งคืนให้คุณลูกค้าอย่างโดยไวนะครับก็ชมคลิปนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปนะครับเชิญครับ หม้อนี้มีปัญหาคือ นะครับยี่ห้อ Lucky Flame เขามีปัญหาคือไม่เด้งนะครับทำให้ เวลาสุกเวลาหุงแล้วนะครับเด้งก่อนสุกนะ แล้วก็มีปัญหาคือ ตัวนี้ไหม้หมดเลยนะครับไหม้หมดเลยแล้วก็ ตัว spark นะครับ spark แล้วก็ค้างนะครับ spark ไม่ได้สายหลุดนะครับสายหลุดนะครับสายก็หลุดด้วยเดี๋ยวเราก็จะซ่อมแล้วก็จะดูหลังการซ่อมให้คุณลูกค้าดูนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สของท่านมีปัญหานะครับเส้น spark ไม่ติดไฟลุกตรงช่วงนี้นะครับหรือลุกแล้วไฟอ่อนนะไฟหรี่เลยนะครับไฟหรี่ไม่ทำงานนะครับไฟล่อไม่มีลักษณะอย่างนี้นะครับก็มีปัญหาก็โทรเข้ามาสั่งมาซ่อมที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูตอนที่ซ่อมเสร็จแล้วครับสำหรับเตาอันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วสำหรับหม้อหุงข้าว Lucky Flame นะครับวันนี้ลูกค้าก็เอามาซ่อมสองใบนะครับก็ทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับ เดิมจุดไม่ติดนะครับเพราะว่าสายขาดนะครับเราก็ใส่สายให้เรียบร้อยแล้วครับจุดติดนะครับไฟล่อก็ใช้ได้แล้วก็หุงนะครับ อ่าใช้ได้นะครับตัดปุ๊บ ตัดได้แล้วครับนะตัดได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าตัดได้แล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าหม้อหุงข้าวใบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับหม้อหุงข้าวท่านมีปัญหานะครับก็อย่าซ่อมเองกันเลยนะครับเพราะเคยเห็นลูกค้าถอดออกมาแล้วครับแทนที่ว่าจะเสียเงินน้อยๆนะครับกลับเสียเงินมากนะครับถอดเอ่อคือถอดด้วยความคิดว่าน่าจะทำง่ายๆนะครับแต่จริงๆนะครับความถนัดของแต่ละคนแต่ละบุคคลเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับความถนัดกับคนที่อยู่กับ อย่างผมเนี่ยอยู่กับแก๊สมาร่วมสามสิบปีนะครับก็จะคุกคีกับเรื่องแก๊สอยู่นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำเลยนะครับหรือช่างอื่นช่างอื่นที่จะมาทำมันก็ถนัดคนละแบบนะครับเหมือนหมอนะครับหมอฟันก็ถนัดหมอฟันนะครับจะให้มาทำคลอดก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าครับมีปัญหาเชิญเข้ามาติดต่อที่ร้านตลาดไทแก๊สนะครับเรายินดีซ่อมทุกอาการนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวนี้ส่งทางขนส่งก็ไวฮะวันสองวันก็ถึงแล้วนะครับให้เราซ่อมเสร็จแล้วก็ส่งกลับได้นะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สมีปัญหาอย่าลืมนะครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับสวัสดีครับ สองหม้อนะครับ อันนี้ไฟติดอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าเด้งปึ้งไฟดับก็ใช้ได้แล้วครับ นี่ไฟมองไม่เห็น นะไฟลุกอยู่นะครับ ไฟลุกอยู่ นะครับ มาดูว่า ถ้าน้ำแห้ง แห้งแล้วอ่ะตัดแล้วครับ ตัดแล้วเรียบร้อยใช้ได้แล้วครับไฟดับแล้วนะครับ ไม่มีไฟนะ ที่สองนะครับ ไฟลุกด้านในนะครับ ไฟลุกอยู่นะครับไฟลุกอยู่ นะครับ อันนี้มาดูนะ ถ้าตัวนี้แห้งนะครับน้ำแห้งปุ๊บนะแล้วตัดก็ใช้ได้นะครับ เอาแล้วเคตัดใช้ได้แล้วแห้งเรียบร้อยใช้ได้แล้วนะครับใช้ได้แล้วนะครับสำหรับลูกค้านี่เข้ามาซ่อมสองใบนะครับ ก็มีปัญหาเกี่ยวกับหม้อหุงข้าวนะครับก็เชิญมาที่ร้านตลาดไทแก๊สเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ